สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปนะคะสำหรับชาวราศีธนูค่ะ ช่วง 16-31 ธันวาคมนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ แล้วก็ Happy Birthday ของชาวธนูทุกคนเลยนะคะ อยากให้ชาวธนูผ่านพ้นวิกฤตนี้ ถ้าใครเจอวิกฤตมาก็ขอให้ผ่านพ้นนะคะ ใครอะไรที่ยังไม่ทำที่มุ่งหวังตั้งใจไว้ในใจแล้ว ให้เริ่มทำได้เลยนะคะ ชีวิตเราต้องมีวันนี้แล้วก็มีอนาคตขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอให้ชาวธนูรวยๆปังๆ แล้วก็มีความสุขในเรื่องของหัวใจนะคะ ขอให้พบอะไรที่ว่ามันเป็นทางออกนะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นความสุขนะคะ เป็นความสุขของชาวธนู โอเคนะคะ ของชาวธนูเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรสำหรับคุณบ้าง 15 วันนี้นะคะ การงานการเงินแล้วก็โชคลาภค่ะ เปิดใบแรกมาไม่ดีเลยอะ <laughs> โทษทีค่ะ ขอโทษมากๆ ว้าว จริงหรือเปล่าไม่ทราบ เรื่องหัวใจ โอเค ชาวธนูคะช่วงนี้ระวังปัญหาสุขภาพนิดนึงนะคะ ระวังโรคเครียดอะไรก็ตามที่คุณเครียดที่คุณวิตกกังวลก็ขอให้ระวัง หรืออาจจะว่าคุณอาจจะเจอเหตุการณ์ อะไรก็ตามที่ ไม่คาดคิดแล้วก็ไม่คาดหวังนะคะ อันนั้นก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของ สุขภาพนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับสุขภาพโรคเครียดหรือแม้แต่กระทั่ง อุบัติเหตุนะคะแต่เราไม่ได้เจาะลึกนะแค่ ให้ชาวธนูระวังไว้ดีกว่าการเงินค่ะการเงินของชาวธนูรู้สึกว่าช่วงนี้ถ้า คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกรรมหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ของชาวธนูอันนี้ก็ เขาบอกว่าให้คุณ ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจเพราะเรามองเห็นว่าช่วงนี้การเงินของชาวธนูน่าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่มันมีต้องมีการดำเนินการนะคะเป็นในทางธุรกรรมนะคะธุรกรรมการเงินแต่เราก็ยังเห็นว่าชาวธนูแล้วคุณก็น่าจะ เอาอยู่นะคะเพราะดูแล้วโดยรวมแล้วเนี่ย เหมือนกับว่า คุณอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายออกก็เป็นไปได้จ่ายออกเพื่อ1เพื่อสังคมเพื่อเพื่อนฝูงเพื่อการกินดื่มเที่ยวอะไรประมาณนั้นเหมือนอารมณ์ของคุณช่วงนี้เนี่ย อยากจ่ายการพักผ่อนการเดินทางแล้วล่ะนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าพบปะสังคมเพื่อนฝูงกินดื่มเที่ยวอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ที่เรามองเห็น หรือแม้แต่กระทั่งว่า1การเดินทางเรามองเห็นในใจของชาวธนูนะคะคุณอยากมีเรื่องเดินทางอ่ะ เรามองว่าเป็นการเดินทางไกลด้วยของชาวธนูอยากพักผ่อนอยากเดินทางอันนี้คือสิ่งที่อยู่ในใจของชาวธนูก็เป็นไปได้ที่ว่าคุณอยากมากแล้วแล้วมันว่าทำไมโอกาสมันมาไม่ถึงช่วงนี้น่าจะมีโอกาสนะคะบอกเลยช่วงนี้คุณน่าจะมีโอกาสเดินทางหรือแม้แต่กระทั่งว่ามีโอกาสพักผ่อนนะคะใช้จ่ายไปกับการพักผ่อน การแบบว่าหาความสุขเข้าหาตัวเองซะมากกว่าที่เรามองเห็นเป็นแบบนี้ ส่วนในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยเรามองว่าคุณไกลบ้านหรือเปล่าคะชาวธนูหรือเป็นคนไกลบ้านหรืออยากเดินทางไกลหรือการมีการเดินทางไกลนะคะเข้ามาเกี่ยวข้อง แน่ๆแหละเพราะมันขึ้นมาว่าเดินทางไกลนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัย เหมือนกับคุณน่ะ ถ้าเรามองเห็นว่าถ้าคุณอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งเรามองเห็นว่าคุณกำลังมองหารถนะคะหรืออยากได้รถตรงนี้ที่เห็นขึ้นมาในเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยด้วยนะคะหรือซื้อรถเข้าบ้านซื้อรถอยากได้รถนู่นนี่นั่นหรือแม้แต่กระทั่งว่า ชาวธนู ช่วงนี้อารมณ์ของคุณน่ะ มองว่าเครียดแล้วคุณอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า มีการพูดจา มีการถกเถียงหรือมีการอะไรก็แล้วแต่ความคิดเห็นต่างอะไรก็แล้วแต่กับคนในบ้านอันนี้ก็ถึงบอกว่าให้ชาวธนูช่วงนี้เครียดนะให้ระวังความเครียดนิดนึงนะคะหรือแม้แต่เรื่องของสุขภาพ โดยรวมแล้วจริงๆของชาวธนูอ่ะก็ไม่น่าจะเท่าไหร่นะ ส่วนในตำแหน่งของ งานใหม่ๆ บอกนิดนึงชาวธนู เรามองเห็นแล้วล่ะว่าคุณน่ะมีความคิดมีไอเดียอยู่ในแผนอยู่ในสมองคุณแล้วล่ะว่าคุณอยากทำงานเสริมอยากทำงานใหม่อยากมีรายได้เสริมตรงนี้แล้วเราก็เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณกำลังคิดอยู่นะคะคุณคิดคุณลังเลเท่านั้นเองว่าคุณจะทำได้ไหมอะไรไหมใครอยากทำงานใหม่ใครอยากทำงานเสริมคุณไม่ต้องลังเลค่ะเชื่อเหลือเกินว่าชาวธนูคุณต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว ใน บางคนเปลี่ยนแปลงมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำไปแต่ไม่แน่บางคนก็อาจจะเปลี่ยนแปลงอีกสักเดือนหรือ2เดือนเดี๋ยวว่าเรา รอดูนะคะว่าช่วงเดือนมกราน่าจะมียังไงก็ต้องเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะถ้าใครคิดจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเลยไม่ต้องคิดลังเลทำเลยนะคะเรามองเห็นว่าแล้วแหละว่าคุณมีโครงการมีความคิดนู่นนี่นั่น ในความคิดของคุณเต็มไปหมดเลยเพียงแต่ว่าบางที คุณยังลังเลไม่ต้องลังเลนะคะบอกเลยไม่ต้องลังเลตรงนี้คุณทำได้ส่วนในตำแหน่งของ เพื่อน หรือคนในที่แวดวงคุณทำงานแล้วก็แค่ว่า ไม่น่าจะมีปัญหา มองเห็นว่าช่วงนี้รู้สึกว่าคุณอยากเที่ยวมากกว่าด้วยซ้ำไปแต่ถ้าปัญหาในที่ทำงานจริงๆแล้วเราก็มองว่าไม่น่าจะมีนะคะไม่น่าจะมีแต่ถ้าใครอยากมองหางานใหม่ๆมันก็เพื่อ วางแผนให้กับตัวเองเพื่อรองรับตัวเองเป็นในปีหน้าเนี้ยมันอยู่ในห่วงที่ว่าคุณกำลังลังเลคุณกำลังคิดคุณกำลังแบบว่า จะเอายังไงดีกับชีวิตตัวเองอันนี้ไม่ต้องลังเลค่ะนะคะพุ่งไปเลยค่ะคิดแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าซะนะคะคิดแล้วก็ทำ นะคะอนาคตวันข้างหน้าของชาวธนูยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วตรงนี้ขึ้นมาแต่ในโดยรวมถ้าเป็นเรื่องของหัวใจชาวธนู เดี๋ยวไว้รอคลิปความรักธนูนะคะแต่บอกเลยว่าช่วงนี้คุณคิดถึงคนรักคุณมากๆหรือแม้แต่กระทั่งว่าอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นนัยยะของชาวธนูเองก็เป็นไปได้นะว่าอาจจะมีเรื่องของ คนเก่าๆนะคะคนเดิมๆยังวนอยู่ไม่ได้ไปไหนตรงนั้นเดี๋ยวไว้ติดตามคลิปความรักว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่จริงๆแล้วสรุปโดยรวมแล้วชาวธนูเรามองเห็นว่าถ้าปัญหาจะเกิดอะไรเนี่ยเรามองหนึ่งเลยนะสุขภาพระวังโรคเครียดนะคะโรคซึมเศร้าอะไรถามหาเนี่ยระวังให้ดีๆหรือแม้แต่กระทั่ง การเงินแต่ถ้าการเงินเรามองว่าคุณสามารถบริหารจัดการได้ละนะคะยังไงก็บริหารจัดการได้อยู่แล้วการเงินของชาวธนูเนี่ยยังไงคิดว่าของชาวธนูการเงินจริงๆคุณไม่ได้สะดุด ไม่ได้สนุกนะคะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะโอเคนะคะเดี๋ยวมาเจาะลึกรายละเอียดกันว่าแต่ละเรื่องเป็นยังไงบ้างนะคะ Happy Birthday นะคะธนู รักไม่ดีก็ขอให้เงินดีบางคนนะแต่ถ้าใครรักดีอยู่แล้วก็โอเค เป็นปีที่รวยค่ะจริงๆธนูแล้วอะ น่าจะเป็นปีที่รวยได้แล้วนะ มาดูค่ะ เหมือนกับได้อย่างเสียอย่างอะ มาดูนะคะการงานของชาวธนูค่ะ รู้สึกว่าจริงๆเนี่ยแหละช่วงนี้อารมณ์ของชาวธนูแบบ เหมือนกับคุณ กระฟัดกระเฟียดด้วยหรือเปล่าคะตัวคุณอะอารมณ์แบบว่าไม่โอเคอะไม่โอเคอะอยาก ไม่โอเคกับตัวเองอะค่ะคิดว่าไม่โอเคกับตัวเองนะแล้วบางคนอะเรามองเห็นว่ามีปัญหาด้วยกับคนในที่ทำงานด้วยมีปัญหากับเจ้านายหรือแม้แต่กระทั่งว่าความคิดเห็นต่างนะคะ ของชาวธนูถ้าใครมีความคิดเห็นต่างกับคนร่วมงานไม่ว่าคุณทำงานธุรกิจส่วนตัวก็ตามหรือคุณทำงาน ไปในรูปแบบองค์กรก็ตามนะคะเรามองเห็นว่าช่วงนี้คุณแบบ อยากหยุดงานอยากลางานอยากออกอยากนู่นนี่นั่นแล้วก็อยากหาอะไรให้ตัวเองทำใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความคิดของตัวเองจริงๆของคุณด้วยนะคะ แล้วช่วงนี้รู้สึกว่าคุณสับสนด้วยนะคะชาวธนู แต่ถ้าใครอยากจะทำอะไรเสริมเติมแต่งที่ว่าอยู่ในความคิดของคุณแล้วที่คุณแบบว่า อยากจะมีอะไรมีรายได้เพิ่มเติมต้องเรียกว่ามีรายได้เพิ่มเติมมีอะไรเพิ่มเติมให้กับตัวเองเหมือนกับคุณยังไม่พอใจในสภาวะความเป็นอยู่ของตัวคุณน่ะยังไม่พอใจกับรายได้ตรงนี้ของคุณน่ะคุณอยากแบบว่าอุ๊ยอยากให้มันดีอ่ะคุณกลัวคุณวิตกกังวลว่าอุ๊ยเดี๋ยวมันจะไม่ดีเดี๋ยวมันจะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรไหมถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเชื่อเถอะค่ะนะคะให้คุณ อย่าเครียดมากอย่าเครียดมากยังไงเขาก็บอกว่าสิ่งดีๆก็น่าจะเข้ามาหาคุณนะคะแต่ให้ระวังช่วงนี้นะคะระวังอาจจะมีปัญหาไม่ลงรอยในที่ทำงานนะคะตรงนี้ อารมณ์ของคุณมันเหมือนกับว่าคล้ายๆว่าฉันมีความมุ่งมั่นมากอ่ะฉันมุ่งมั่นมากฉันจริงจังในเรื่องของการงานมากแล้ว มันอะไรก็ตามที่ว่าเอ๊ะทำไม มันไม่เห็นจะเป็นในลักษณะที่มันวาดหวังไว้ที่มันคิดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดทำให้ชาวธนูอาจจะเกิดความเครียดนิดนึงนะคะ อาจจะเกิดความเครียดอาจจะเกิดปัญหานะช่วงนี้นะคะชาวธนู ระวังเรื่องของอารมณ์แล้วก็ระวังเรื่องของการมีปากเสียง หรือการคิดเห็นต่างแต่เขาบอกว่าโดยรวมแล้วจริงๆชาวธนูเหมือนกับคุณจริงจังอะอยากมีความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานบางคนทำงานต่างถิ่นแดนไกลนะหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะคะมันขึ้นมาหรือแม้แต่กระทั่งว่าบางคนน่ะมองหาลู่ทางมองหาช่องทางอยากจะทำงานแบบ ต่างถิ่นแดนไกลอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ยังเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างใจเย็นๆค่ะความสุขความสำเร็จในอนาคตมันมาอยู่แล้วค่ะเพียงแต่ช่วงนี้ทุกอย่างมันน่าจะมีอุปสรรคอะไรบ้างนะคะก็ขอให้ค่อยๆแก้กันไปเพราะเราเห็นว่ายังไงชาวธนู ว้าว โอเค บางคนในลักษณะแบบนี้มีงานของตัวเองอยู่แล้วนะคะแต่อยากหาเงินก้อนใหญ่ๆอ่ะอยากทำงานเสริมอะค่ะแล้วก็ดูลักษณะว่าเป็นช่วงเวลาที่ว่าคุณอาจจะเฟื่องฟูการเงินก็เป็นไปได้นะคะอู้ฟู่การเงินก็เป็นไปได้แล้วคุณอยากเอาเงินเนี่ยต่อธุรกิจต่อยอดธุรกิจของตัวเองค่ะนะคะมันก็ลักษณะดีไหมเรามองว่าดีนะคะเรามองว่าคุณอย่าเครียดคุณค่อยๆค่อยๆคิดว่าคุณน่ะเหมาะไปในทางไหนอะไรไปในทางไหนแล้วคุณลงมือทำนะคะลงมือทำแล้วก็ลุยเพราะเรามองเห็นว่าคุณอยากมากแล้วจริงๆนะคะตั้งแต่เปิดไพ่รอบแรกมาแล้วล่ะว่าคุณมีอะไรเต็มอยู่ในความคิดของคุณไปหมดเลยนะคะแต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะ ก้าวไปทางไหนค่ะนะคะซ้ายก็ดีขวาก็ดีนะคะอะไรประมาณนี้มันก็เลยค่อยๆคิดค่ะเดี๋ยวคุณจะเจอทางออกเพราะว่าเราเชื่อเหลือเกินว่าบทสรุปงานของคุณยังไงก็ตามยังไงก็นำพามาความสู่ความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะความมั่นคงในเรื่องของการเงินด้วยตรงนี้ที่เห็นนะบางคนมีเรื่องมีปัญหาบางคนอยากได้บ้าน ที่เห็น บางคนอยากได้บ้านหรือเปล่าไม่ทราบได้หรือบางคนมีเรื่องของอยากจะต่อเติมบ้านด้วยนะคะก็เลยแบบว่าเอ๊ะอยากจะได้ที่ทำงานอยากจะได้นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะของชาวธนูนะ เดี๋ยวมาดูนะคะ การเงินของชาวธนูบ้างค่ะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะธนู พอมันเหมือนกับว่าเอ๊ะเป็นช่วงที่กอบโกยเงินแล้วอ่ะอยากจะต่อยอดของตัวเองอะไรประมาณนั้นอ่ะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจริงจังอะไรอย่างนั้นคุณเครียดคุณจริงจังนะคะ เดี๋ยวมาดู การเงินค่ะ ดีจริงไหมเอ่ย บางคนเก็บอ่ะช่วงที่เก็บอ่ะ นะคะ อยากเก็บ ตั้งใจเก็บแต่มันไม่เป็นไปตามคิดที่คิดอะไรอย่างนั้นนะคะ ว้าว จริงๆอะ ว่าจะพูดนะ มันดันออกมาละ โอเคบางคนอยากจะเก็บเงินสักก้อนเพื่อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเดินทางเรามองเห็นว่าเกี่ยวกับเรื่องเดินทางอยากพักผ่อนอยากพักแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยกับงานแล้วสู้มาตั้งนานแล้วมันเหนื่อยแล้วอยากพักอยากให้รางวัลชีวิตของตัวเองแล้วมันยังไม่ได้โอกาสมองว่ามันยังไม่ได้โอกาสมากกว่าด้วยมันอยู่ในความคิดของคุณตลอดเวลาด้วยนะคะแต่เรามองเห็นว่ายังไงซะการเงินน่ะ หนึ่งช่วงเนี้ย ไอ้เงินที่คุณเก็บมาเหนื่อยมาตลอดเก็บมามีเงินเก็บมาตลอดเหมือนคุณอยากจ่ายแล้วอะนะคะแล้วเป็นช่วงที่เงินออกสะพัดดีจังด้วยนะคะต้องบอกแบบนี้เลยเงินออกสะพัดดีจังบางคนอยากจะซื้อของ อยากจะซื้อของให้กับตัวเองนะแล้วเราก็มองว่าการถ้าคุณจะซื้อของให้ตัวเองเราก็ไม่ได้มองว่าเป็นของชิ้นเล็กๆแน่นะคะเราเห็นว่ามันน่าจะเป็นชิ้นใหญ่และอีกอย่างหนึ่งมันแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นว่ามันน่าจะ เป็นเรื่องของการเดินทางมากกว่าค่าใช้จ่ายการเดินทางนะคะ อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญเรามองเห็นว่ายังไงคุณก็อยากจะจ่ายเป็นช่วงเงินสะพัดมากๆแล้วรายจ่ายรายได้ของคุณก็โอเคอ่ะคุณดีค่ะมีเข้ามาเรื่อยๆเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่ามันมีความในใจของชาวธนูเท่านั้นเองที่ว่าคุณอยากจ่ายนะคะมองว่าอยากจ่ายแน่ๆแหละช่วงนี้อยากเอาเงินออกจากมือแล้วอะ อยากเอาเงินไปเที่ยวแล้ว ด้วยความที่ชาวธนู คุณมุ่งมั่นมากคุณตั้งหน้าตั้งตามากคุณหาเงินก้อนมากนะคะแล้วพอได้เงินก้อนมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าบางทีคุณอยากจะทำอะไรไม่ทราบนะอยากจะจ่ายนู่นอยากจะจ่ายนี่อ่ะแล้วเอ๊ะทำไม มันวาดหวังไว้แล้วอะไรมันผิดแผนไปหมดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่รู้แต่ว่าชาวธนูช่วงนี้ถ้าคุณอยากจ่ายอะไรคุณจ่ายคุณไม่สะดุดอยู่ละยังไงเราก็มองว่าไม่น่าจะสะดุดนะคะแล้วก็เป็นอารมณ์ที่คุณอยากจะจ่ายจริงๆ อยากจะจ่ายเพื่อความสุข ต้องบอกแบบนี้นะคะอยากจะจ่ายเพื่อความสุขของตัวเอง อยากได้อะไรก็ไม่ทราบเหมือนอยากได้รถหรือเปล่าชาวธนู รถหรือบ้านแต่เรามองว่ารถนะ โชคลาภค่ะของชาวธนูนะคะ ว้าว โชคลาภชาวธนู คุณมีนะคะบอกให้รู้เลยว่ายังไงคุณต้องมีแน่ๆคุณอาจจะได้เงินมาจากส่วนต่างจากนอกเหนือจากการทำงานที่เขาบอกมา หรือแม้แต่กระทั่งว่าโชคของคุณอาจจะได้เป็นของอะไรไม่ทราบของถูกใจนะคะของถูกใจจากคนที่คุณ เรียกว่าอะไร คนที่คุณมีใจให้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่า โชคฟุกๆเขาตอบมาให้มาแล้วนะคะชาวธนูช่วงนี้ถ้าคุณจะได้อะช่วงนี้ถ้าคุณจะได้เรามองว่าคุณถ้าคุณได้คุณได้เยอะนะคะถ้าคุณได้คุณได้เยอะเลยล่ะ โชคลาภธนูนะมีนะคะบอกนิดนึง ช่วงนี้ช่วงเดือนเกิดด้วย บางคนมีโชคในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็เป็นไปได้ นะคะมีการเปลี่ยนแปลงมีการขยับขยายมีการต่อเติมมีการนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยแต่เรายังไงเสีย ก็ยังคิดว่า ธนู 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 มีเรื่องเดินทาง ยังไงคุณก็ต้องมีเรื่องเดินทาง แล้วมองว่าคุณอาจจะได้โชคอะไรบางอย่างถ้าไม่ใช่เรื่องเดินทางเราก็มองว่าเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณคิดไว้ในใจว่าคุณอยากจะได้แล้วเรื่องนั้นก็คือรถนะคะแล้วโชคของคุณอีกอย่างหนึ่ง เรามองไม่รู้นะเราเปิดมาตั้งแต่แรกนะ มันมีเรื่องของความรักแปลกๆนะคะความรักที่ว่ามันโอเคมันดีนะ มันเข้าข่ายในลักษณะที่ดีอะแล้วเดี๋ยวเราอยากจะลุ้นก็เดี๋ยวก็ต้องไปติดตามลุ้นในคลิปความรักแต่รู้แต่ว่ามันมีอะไรไม่ทราบนะคะคนเดิมๆนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าอาจจะ เป็นโชคแห่งความสุขเรามองว่าคุณน่าจะได้โชคทางใจมากกว่านะคะเพราะว่ามันมีเรื่องราวของคนเดิมๆอะไรไม่ทราบนะคะวนเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ขึ้นมาตั้งแต่รอบแรกแล้วอะค่ะเราก็เลยคิดว่าเอ้ยมันมีอะไรแปลกๆแน่แล้วก็มาเปิดตรงโชคอีกขึ้นมาอีกว้าวทุกสิ่งทุกอย่างค่ะของชาวธนูเขาบอกว่าไม่ว่าโชคของคุณมาจากโชคความรักโชคจากความสุขทางใจโชคจากการท่องเที่ยวโชคจากการเดินทางโชคจากการพักผ่อนนะคะ มันเข้ามาหาคุณหมดอยู่แล้วช่วงนี้ของชาวธนูนะ โอเคนะคะมันน่าจะมีอะไรดีๆขึ้นบ้างจริงๆแหละชาวธนูแต่ถ้าใครอยากเสี่ยงโชคคุณเสี่ยงได้ รถเลขทะเบียนรถนะคะเลขทะเบียนรถเดี๋ยวต้องไปดูมั่ง เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่า บทสรุปค่ะ ของชาวธนูรู้สึก ว่าธนู น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆล่ะ อย่างน้อยๆเราต้องเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อุปสรรคอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ที่คุณฝ่าฟันมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่า ยังไงเสียทุกวันนี้ของชาวธนูเดี๋ยวความมั่นคงความ เขาเรียกอะไรความมั่นคงในเรื่องฐานะการงานและการเงินนะคะ คุณจะหลุดพ้นแล้วคุณก็จะมีความมั่นคงตรงนั้นอะไรที่มันเสียไปแล้ว เขาบอกว่าอะไรที่มันเสียไปแล้ว หรืออะไรที่ว่ามันไม่ดีนะคะก็ เขาบอกว่าคุณอย่าไปจมปลักอย่าไปคิดอย่าไป คิดแต่เรื่องนั้นนะคะให้หลุดพ้นไม่มีใครเขาบอกไม่มีใคร ฝืนคุณไม่มีใครบังคับคุณนะคะให้ ไป คิดให้ไปเครียดนะคะอยากจะให้คุณหลุดพ้นอยากจะให้คุณ เรียกว่าอะไรมันอาจจะเป็นอะไรในใจของคุณแหละที่ว่าทำให้บางห่วงบางอารมณ์ชีวิตของคุณน่ะเศร้านะคะเศร้าอะไรอย่างนี้ แต่เขาบอกว่าสิ่งที่คุณรอคอยมาสิ่งที่คุณวาดฝันไว้สิ่งที่คุณเสียใจกับเรื่องอะไรมาก็ตามของชาวธนูเร็วๆนี้ค่ะ ความสุขแสงสว่างเรื่องนั้นที่คุณคิดไว้ในใจ มันจะเกิดขึ้นนะคะ มันจะเกิดขึ้นค่ะเพียงแต่ว่าเหมือนกับชาวธนูช่วงนี้ดูเหมือนคุณเบื่อเบื่อชีวิตอ่ะคุณอยาก พบทางออกแล้วอ่ะคุณอยากพบทางออกกับชีวิตทางออกของหัวใจความทางออกของอารมณ์นะคะ เรื่องหัวใจตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของ เรื่องงานเรื่องอะไรก็ได้นะไม่ใช่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของความรักนะคะ เรามองว่าช่วงนี้คุณเบื่อเบื่อว่าเอ๊ะทำไม มันไม่นั่นสักทีแต่ใจเย็นๆค่ะเขาบอกว่าเร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้ยังไงคุณก็ได้แน่ๆนะคะ ได้พบแน่ๆนะคะเรื่องของตรงนั้น โอเค น่าจะเป็นไปแบบในรูปแบบนั้นนะคะ เขาบอกว่าเร็วๆนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะปลดเปลื้องคุณละนะคะ มันจะปลดล็อกคุณละ ไม่ว่าคุณเจอสถานการณ์อะไรมาก็ตามทีนะคะ น่าจะโอเคค่ะ อย่างน้อยๆ ชาวธนูถ้าเปอร์เซ็นต์ดีมาเรามองว่า อย่างน้อยๆค่ะ คุณดีอยู่แล้วล่ะนะคะ คุณดีอยู่ละเงินที่เห็น ถ้าใครบอกว่าไม่เห็นดีเลย เดี๋ยวคุณใจเย็นนะคะ คุณชีวิตคุณเปลี่ยนมาหรือยัง ถ้าชีวิตของคุณยังไม่เปลี่ยน คุณต้องเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานคุณลองดูนะคะ ถ้าใครอยากจะทำอะไรเติมเสริมเติมแต่งแล้วก็ทำอะไรเพิ่ม คุณมีแผนอะไรไว้ในใจ คุณวาดฝันอะไรไว้ในใจ อย่ามัวแต่วาดฝัน เขาบอกอย่ามัวแต่วาดฝันทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องลุย มันต้องลุยได้แล้ว มันถึงเวลาที่ต้องลุยแล้วค่ะนะคะ เพื่อความมั่นคงในอนาคตของชาวธนูนะคะ โอเค คลิปนี้ของชาวธนูก็น่าจะเป็นแบบนี้ ไว้เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปความรักนะคะ ก่อนจากไปก็ Happy Birthday อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองชาวธนูทุกท่านด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ